ประเด็นสำคัญวันนี้ที่มารองรับเหตุการณ์ ว่าการกราบสะเทือนแผ่นดินมีผลอย่างไร และเป็นข้อสรุปที่ผมบอกแล้วว่า สรุปได้สองอย่าง นะครับ จากภาพนี้ นะครับ ที่เรียกว่ากราบสะเทือนแผ่นดินเนี่ย ของจริงที่สรุปได้วันนี้ ก็คือ 1. ประยุทธ์ หมดสภาพอยู่ไม่ได้แล้ว จึงเกิดกระแสการขับเคลื่อน 2. วังใหญ่ขยับแน่นอน แต่จะขยับไปแค่ไหนอย่างไรไม่ทราบแต่ผลที่เกิดจาก ความสั่นสะเทือนนี้เป็นปรากฏการณ์จากสิ่งที่ การเข้าเฝ้า ของคุณหญิงพจมาน เพียงแต่ว่า ผลจะไปถึงไหนผมก็ลำดับให้ท่านดูแล้วนะครับว่าความเห็นต่างๆเป็นอย่างไรแยกมิตรแยกศัตรูความเห็นของสองฝั่งและความเห็นของแนวร่วมต่างๆ อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างก็นำเสนอแล้ว สิ่งที่มารองรับอีก นะครับวันนี้ก็คือ เป็นข่าวเรื่องของข่าวลือสำคัญครับ ข่าวลือสำคัญบอกว่า วันนี้เลยนะครับ2 ป.เปลี่ยนเกมสั่งปลัดฉอชิง ดิวตั้งพรรคใหม่กรุงเทพ ธุรกิจลงข่าว ปรากฏว่า กรุงเทพธุรกิจลงข่าวอย่างนี้ แต่มติชนนี่ ไม่ต้องบอก2 ป.แล้วครับฉอชิงไม่ต้องถามแล้วครับใคร มติชุดไม่ขอโทษมติชนลงปลัดชิงปลัดฉัตรชัยฮะ ปลัดชิงปัดข่าว2 ป.ตั้งพรรคสำรองย้ำรับราชการ36 ปีรู้ว่าอะไรควรไม่ควรยันหน้าที่ตอนนี้คือดูแลประชาชน อีกหลายสำนักข่าวนะครับเก็บข่าวลืออันนี้ออกมาขยายผลหมด ผมวิเคราะห์ว่า1สำนักข่าวทั้งหมดรู้ความจริงแล้วว่า1ประยุทธ์อยู่ไม่ได้แน่2รู้ความจริงแล้วว่ามีการขยับของวังเยอรมันแน่ แต่จะขยับ ลงมาแก้ปัญหาแค่ไหนยังไงจะใช้รูปแบบอะไรอันนี้ไม่รู้ครับ ผมยังไม่รู้แต่เขาอาจจะรู้กันแล้วก็ได้ก็จะติดตาม แต่ว่าพอจะรู้แต่ไม่แน่ใจเพราะมันยังไม่มีข้อมูลรองรับข้อมูลรองรับคือข่าวลือ แต่เป็นข่าวลือที่ บอกให้เห็นถึงนัยยะเมื่อมาประสานกับข่าวลือ ของโหน เผด็จการ ในวาลิน ที่บอกว่าจะเกิดรัฐบาลแห่งชาติอันนี้มันลือตรงกัน ไอ้เจ้าโหนเนี่ยมันได้ข่าวภายในครับเพราะลูกศิษย์ของมันนี่อยู่ในรัฐบาลเผด็จการชุดนี้ พวกทหารนี่เป็นลูกศิษย์เยอะก็คงจะไปเล่าให้ฟังมันก็เก็บไปนั่งทางในสิ ดังนั้นตรงนี้จับความได้ว่า เกิดขึ้นจริงๆครับ เกิดขึ้นจริงๆแต่จะเป็นแค่ไหนยังไม่รู้ แล้วบอกจะเชื่อได้ยังไงว่าจะมีการตั้งพรรค ผมบอกท่านนะครับ ถ้ามีการขยับจริงเนี่ย ก็คือหนึ่งประยุทธ์อยู่ไม่ได้ วันนี้ในพรรคพลังประชารัฐเขาอ่านเกมกันมาก่อนหน้านี้แล้วครับ ก่อนที่จะมีการชุมนุม 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่ชุมนุมของนักเรียนนักศึกษาที่เสนอการ แก้ไขรัฐธรรมนูญนี่ มาก่อนแล้วเพราะอาการคุณประยุทธ์เนี่ย ใครๆก็เห็นแล้วว่าอาการไปไม่รอด ดังนั้นวันนี้อาการของคุณประยุทธ์ที่เห็นชัดเจนมันแสดงมาหลายเรื่อง อย่างกรณีเรื่องของการ ตั้งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนี่ยิ่งเห็นชัดนะครับ ยิ่งเห็นชัด ผมบอกท่านก่อนว่าข่าวลือนี้เชื่อได้ไหม มีมูลจริงสักกี่เปอร์เซ็นต์ อันที่หนึ่ง มีการเตรียมการจัดตั้งพรรคแยกตัวออกจากพรรคพลังประชารัฐมาก่อนแล้ว นายธรรมนัสหรือเทามนัสผมเคยบอกกับท่านแล้ว นายธรรมนัสนี่ไปตั้งพรรคใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นการตั้งพรรคใหม่ ที่จะเกิดขึ้นโดยที่บอก2 ป.เนี่ยอาจจะไปจดทะเบียนใหม่หรือไปสวมพรรค ที่ตั้งเรียบร้อยแล้วของนายธรรมนัสก็ได้ แล้วถามมันทำไมต้องนายฉอชิงคนนี้ด้วยเล่า การตั้งพรรคที่มีประสิทธิภาพที่สุดในวันนี้เอาอย่างรวบรัดรวดเร็วเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ฐานมหาดไทย นายฉอชิงคนนี้หรือคุณฉัตรชัยเป็นรุ่นน้องผมที่จุฬา แล้วเคยรู้จักกันวันที่ผมเป็นผู้แทน ผมก็ได้เจอคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนมีประสิทธิภาพ นะครับ ทั้งมือก็ไวลิ้นกระดาษทรายน้ำลายแลกเกอร์เลียจนกระทั่งคสช.ติดหนับเลยครับ ดังนั้นการที่คสช.อยู่มา6 ปี แล้วพลเอกอนุพงศ์เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยตลอดเวลาไม่ได้ขยับเลยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ในระยะเวลา6 ปีที่มีปลัดกระทรวงชื่อนายฉัตรชัยคนเก่งคนนี้เนี่ย นะครับ มีทั้งบูทั้งบุญ มีการตั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดปลัด นายอำเภอเนี่ยทั้งประเทศ อันนี้เป็นฐานสำคัญที่สุดเป็นสายงานที่จะใช้ได้อีก5 ปี 10 ปี ง่ายๆเลยครับใน5 ปีนี้สบายเลย ดังนั้นถ้าอำนาจของคสช.ที่มาในรูปของพรรคพลังประชารัฐแล้วอยู่ไม่ได้เนี่ย ถ้าอยู่ไม่ได้เนี่ย ก็ต้องใช้ฐานตรงนี้แหละครับ นี่แหละความสำคัญของมหาดไทยเห็นไหม แล้วถ้าถามบอกทำไมพลังประชารัฐอยู่ไม่ได้ล่ะคุณสุนัยทำไมถึงต้องมาตั้งพรรคใหม่ ภายในพรรคพลังประชารัฐนั้นมันแตกไม่รู้กี่เสียงครับ ที่นายประยุทธ์บอกว่า ปรับครม.นี่กับโควต้าของฉัน มีการแข่งแย่งโควต้ากันและปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือไปรวบรวมเอาสสนักการเมืองที่ไร้อุดมการณ์ เอาแต่ผลประโยชน์เป็นหลักมาอยู่รวมกันมันไม่ยั่งยืนอยู่แล้วครับ แล้วยิ่งมีนายกรัฐมนตรีที่ไร้วุฒิภาวะไม่มีพลังทางการเมืองไม่มีทัศนะต่อประชาธิปไตยจริงและไม่มีความสามารถและไม่มีเจตนาที่จะเดินบนหนทางประชาธิปไตยอย่างนายประยุทธ์ เขาก็ต่อรองกันเต็มที่สิครับ ต่อรองเพื่อจะเอาประโยชน์เพราะไม่รู้ว่านายประยุทธ์จะเลิกเมื่อไหร่สลัดตูดเมื่อไหร่ก็ได้การต่อรองทำให้เกิดความแตกแยกเห็นชัดเจนจากรูปธรรมของ4กุมารที่ขัดแย้งกับสามมิตร แล้วก็มาขัดแย้งวันนี้ก็มาขัดแย้งกับกลุ่มผลประโยชน์ของฝ่ายทหาร ซึ่งมีนายประยุทธ์เป็นตัวแทน การต่อรองนี้ความขัดแย้งนี้รุนแรงมากครับแต่เรามองไม่เห็น ผมถึงนำเรื่องนี้มาวิเคราะห์หลายรอบแล้วบอกท่านว่า มีปัญหาแน่นอน โดยเฉพาะเรื่อง after shock หลังปรับครม.นายประยุทธ์บอกไม่มีไม่มี เราต้องเชื่อประยุทธ์ ความจริงมันไม่มีหรอกครับเราเป็นนักการเมืองเรารู้มึงไม่ให้กูกูก็เก็บเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้กูยังล่อมึงไม่ได้ ตรงนี้เองครับเป็นจุดที่ทำให้พรรคพลังประชารัฐโดย3ปทรราชนี้เนี่ย รู้อนาคตว่าเล่นไม่ไหว เพราะวันนี้กลุ่มสามมิตรยึดครองพรรคหมดแล้ว เมื่อยึดครองพรรคแล้วคุณยังไม่ให้ประโยชน์เขาตามที่เราที่จะต่อรองกัน จากการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุด เขาก็เฉยสิครับ ทำเป็นเฉยทำเป็นเฉยแต่เขารู้แล้วว่าภายในรู้แล้วว่ามันยึดหมดแล้ว แล้วประวิตรวันนี้แม้จะเป็นพี่ใหญ่ของสามปทรราชแต่ไปยืนอยู่ในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคและเป็นหัวหน้าพรรค ที่น่าสงสารเวทนาที่สุดคือเขาไม่ให้อะไรเลย ประยุทธ์ก็ไปให้เหตุผลว่าพี่อย่าเพิ่งเป็นเลยนะพี่ช่วยน้องเถอะพี่เหนื่อยแล้ว อันนั้นเขาไม่ชอบพี่นะ ประวิตรก็พูดไม่ออก การต่อรองที่หวังว่า พวก สามมิตรเนี่ยเขาก็อยากจะได้ฐานทางการเมืองเขาก็พยายามจะผลักดันให้ประวิตรเนี่ยไปนั่งมหาดไทยอย่างน้อยที่สุดก็ต้องนั่งมหาดไทย ถูกปลดมาจากกลาโหมก็จริงถ้าจะบอกว่าวังเยอรมันไม่ชอบประวิตร ไม่ให้ดูแลทหาร ดูแลทหารผ่านประยุทธ์ก็ต้องให้ตำแหน่งอื่นกับประวิตรอย่างน้อยที่สุดก็มหาดไทยก็ไม่ให้ ดังนั้น3ปอเนี่ยก็มีด้านแตกกันอยู่เหมือนกัน วันนี้มันบอกถึงว่าสัญญาณนี้มันมาแล้ว แล้วมาแล้วดู โดยตรรกะเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลด้วย นายฉัตรชัยคนนี้ก็จะเกษียณอายุ30กันยานี้ถ้าไม่ผิดนะครับ ก็จะเกษียณพอจะเกษียณปั๊บพลังก็ยังมีอยู่และ พลังที่ได้มา6ปี ที่คสช.มอบให้เป็นปลัดยาวนานขนาดนี้ วางฐานกำลัง ในส่วนของการปกครองท้องถิ่นปกครองทั้งหมด ปกครองส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นนี่มหาดไทยทำเป็นหลัก โอ้โห พลังของนายฉัตรชัยโดยการ back up ของ3ปทรราช ตลอดเวลามาใน6ปีนี้ ไม่ใช่น้อยครับ ดังนั้นผลประโยชน์ของ อนุพงศ์ ที่ใช้นายฉัตรชัยคนนี้จึงเชื่อมลงวางฐานทั้งหมดแล้วครับ ถ้าจะมี การขยับครั้งใหญ่ ซึ่งสัญญาณตัวนี้บอกชัดเจนคือประยุทธ์มันอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่อย่างนั้นมันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้มาได้ยังไงครับ นั่นก็คือถ้าขยับครั้งใหญ่ ก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้กับ สามมิตรหรือเปล่า นะครับ อย่าลืมว่าวันนี้ พลังทหารจากการรัฐประหาร ครั้งสุดท้ายเนี่ย ซึ่งทำกันมาตั้งแต่49นะครับก็ล้มเหลวมาตลอดแล้วก็วันนี้เอาสีข้างเข้าถูด้วยรัฐธรรมนูญของนายมีชัยเนี่ยครับทำให้ทหารไม่กลับกรมกองแล้วล่ะครับ ถ้ายิ่งนายประยุทธ์ยืนยันไม่แก้รัฐธรรมนูญเดี๋ยวผมมีข่าวอีกยืนยันว่านายประยุทธ์ไม่แก้แน่นอน รัฐธรรมนูญนี้ก็แข็งตัวอยู่อย่างนี้ นั่นก็คือว่า พลังทหารที่ออกมาจากกรมกองแล้วไม่มีทางกลับกรมกอง เมื่อไม่กลับกรมกองก็ต้องตั้งพรรคทหารวันนี้มีพรรคทหารก็คือพรรคพลังประชารัฐ แต่ดูแล้ววันนี้มันเกิดขัดแย้งกันถึงขั้นที่อาจจะต้องเตรียมพรรคใหม่ไว้นั่นก็คือ ก็อาจจะต้องแตกกันในส่วนของ กลุ่มการเมืองคือสามมิตรนี้ ดังนั้น วันนี้ กลุ่มทหารก็มีเครือข่ายนักการเมืองที่เป็นลูกสมุนขึ้นมาอีกกลุ่มใหญ่ๆพอจะดึงได้ดังนั้นถ้ามีเงินมีอำนาจทางการเมืองขึ้นมามีอำนาจทางการทหารขึ้นมา เขาก็ยังจะดึงนักการเมืองไร้อุดมการณ์นี้ไปสวามิภักดิ์กับเขาได้ ดังนั้นข่าวลือเรื่องการตั้งพรรคใหม่นี้จึงต้องจับตาแต่ฟันธงเลยได้ไหมยังไม่ได้แล้วครับ ฟันธงได้คือมีการขยับ พลังจากเยอรมันแล้ว ที่จะลงมาแก้ปัญหาเพราะว่าวิกฤต ของบ้านเมืองวันนี้โดยเฉพาะวิกฤตเศรษฐกิจมันใหญ่มากเกินกว่าที่จะเป็นไปได้ที่นายประยุทธ์จะแก้ได้แล้วแล้วศักยภาพนายประยุทธ์ก็หมดศักยภาพแล้ว นะครับ เรามาดูว่าจาก การแก้ปัญหาวันนี้ นายประยุทธ์ นะครับ นายประยุทธ์ ได้แสดงบทบาทชัดเจนเรื่อง รัฐบาลแห่งชาติ ที่พรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับประยุทธ์ ข่าวลือของ ฝ่ายศัตรูที่พยายามจะบอกว่าจะเกิดรัฐบาลแห่งชาติแล้วพวกเราก็ไปลือกันต่อ ฝ่ายประชาธิปไตยไปใส่ ไปตามกระแสเขาอีกเนี่ยอันนี้คือข้อผิดพลาด ต้องปรับขบวนเห็นไหมครับ นายประยุทธ์ตอบเองครับวันนี้ว่า ไม่มีการร่วมมือกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับนายประยุทธ์ นี่ข่าวลงวันที่28ครับ ไปไอ้เบื้อกตู่ดับฝันเพื่อไทยบอกไม่เคยคุยหลังมีข่าวดึงร่วมงานรัฐบาลลั่นไม่เคยคิดถอดใจลาจากเก้าอี้นายก แต่ ถ้าไม่ลาออกแล้วจะลงยังไงล่ะประยุทธ์ ก็จะต้องมีพลังจัดการนี่ไงครับ แน่นอนครับประยุทธ์มันไม่ยอมลงอยู่แล้ว ยังไงมันก็ไม่ลงอยู่แล้ว แล้วนี่คือสัญญาณ นะครับ แล้ววันนี้ประยุทธ์ที่ผมบอกว่ามันไม่มีทางแก้รัฐธรรมนูญ สัญญาณมาจาก กรณี การประชุมสภาวันสุดท้าย ที่ลงมติยืดเวลาอีก ตั้งกรรมการ ศึกษาอีกทั้งที่ศึกษามาแล้ว 5-6 เดือนแล้ว จนมีข้อสรุปแล้ววันนี้ตั้งอีกคือการดึง แล้วเปิดสภาจะเอาเข้าอีก ทุกคนก็ฝันว่า ภูมิใจไทยจะมา อยู่ฝ่ายประชาชนประชาธิปัตย์จะมาอยู่ฝ่ายประชาชนถ้ามาอยู่ฝ่ายประชาชนจริงทำไม ไปลงมติกันอย่างนั้นล่ะ ทำไมไม่ลาออกล่ะ ตรงนี้มันมีเส้นยาแดงผ่าแปดนิดเดียวครับ คือมองเห็นแล้วว่านายประยุทธ์ตายแน่แต่กูขอเกาะดูดเลือด เป็นหมัดดูดเลือดนายประยุทธ์จนนาทีสุดท้าย ดังนั้นถ้าสัญญาณ การขยับของวังใหญ่มาเมื่อไหร่นี่นะครับ นั่นแหละตรงนั้นแหละจะชี้ขาดกันอีกทีหนึ่ง ส่วนจะชี้ขาดโดยการลงมติรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือชี้ขาดด้วยการยุบสภาหรือจะชี้ขาดด้วยอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดขึ้นตรงนั้นขอติดตามอีกนะครับ ข่าวนี้ก็คือ นายประยุทธ์บอกว่า เบื้อกตู่ชี้ไม่ยอมเปิดพื้นที่ให้ม็อบเผยถ้าคนเหล่านี้ชนะประเทศอยู่ไม่ได้ เห็นไหมครับ ข่าวมติชนวันนี้เนี่ย จากคำพูดของนายประยุทธ์เห็นชัดเจนว่า นายประยุทธ์ สู้กับม็อบเต็มที่ไม่ถอย แต่ว่าไม่ถอยนี่อาจจะตายก่อนก็ได้นะครับ ไม่แน่เพราะว่าถ้าคุณไม่ถอยแล้วชนกันมันก็พังหมด แต่แน่นอนนักศึกษาประชาชนเราต้องทำให้ขบวนการเข้มแข็งเหมือนเดิม อย่าไปหลงกับวาทกรรมการใส่ไข่ข่าวต่างๆนะครับว่า ให้เราแตกแยกกันนี่ไม่ได้ เราเดินหน้าต่อไป ข่าวนี้ประยุทธ์ไม่ยอมเปิดพื้นที่ให้แก่ฝ่าย ประชาธิปไตยเลยโดยเฉพาะการต่อสู้ตรงนี้ ประยุทธ์บอกว่า พวกนี้เปิดพื้นที่ให้ไม่ได้ประเทศเสียหายเพราะเป็นคนหยาบคาย ชอบด่าว่าอยู่เรื่อย ไอ้หมอนี่มันไม่รู้สึกตัวมันเลยนะครับ ถ้ามาดูจริงๆไอ้คนที่ด่าว่าเขานี่นายประยุทธ์ต่างหากที่ <laughs> มันด่าว่าเขานะ นี่ครับ มีคนเขาทำอันนี้มาง่ายดีครับ ท่านดูภาพนี้นะครับ ประยุทธ์บอกรับไม่ได้ม็อบหยาบคายมาก มีคนเขาทำมาบอกตกลงใครหยาบคายก่อนและใครหยาบคายกว่า เห็นไหมฮะ รับไม่ได้ม็อบพูดจาหยาบคาย แต่เขาบอกให้ช่วยดูด้วยนะครับ ว่าประยุทธ์พูดอะไรมาบ้างเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2562มึงมาไล่ดูสิจำได้ไหมครับ ที่ท้าทายบอกมึงลองมาไล่กูดูสินี่นายประยุทธ์พูดนะมึงกูเลยนะและที่ตอนนั้นก็ คุณเพนกวินกับเพื่อนก็ไปแสดงการไล่ที่หน้าทำเนียบก็ถูกจับไป2 คนมันก็จับข้อหาว่าชุมนุมเกิน5 คนจำได้ไหมครับ นี่วันที่1 กุมภาพันธ์ 52 เอ้ย 62เมื่อวันที่29 มกราคม 58ไอ้หาไอ้บ้าขี้ข้าทำไมวะ ท่านดูสิ เมื่อวันที่25 มกราคม 58ประยุทธ์ฉุนหลุดสบถโง่เฮงซวย ท่านไปดูนะฮะ ภาษาที่นายประยุทธ์พูดอย่างนี้พูดแล้วพูดอีกเป็นคนหยาบคายที่สุดแต่วันนี้ดันกลายมาเป็นว่ารับม็อบไม่ได้หยาบคายจะไม่ยอมเปิดพื้นที่ให้ม็อบ เพราะว่าเป็นคนหยาบคายทั้งนั้น เอาละครับ ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ เห็นชัดเจนว่านายประยุทธ์หมดสภาพแล้วจริงๆผมให้ท่านดูจากตัวอย่างอันนี้ ท่านก็จะตอบคำถามได้ด้วยตัวท่านเอง นั่นก็คือ การตั้งรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง นี่จะครบ1 เดือนแล้วนะครับ นายประยุทธ์บอกว่าตุลาคม จะตั้ง จำได้ไหมครับวันที่1วันที่2กันยา รัฐมนตรีคลังลาออกนายปรีดี ลาออก แล้วนายประยุทธ์ก็บอกต้องอีกเดือนหนึ่งถึงจะตั้งได้จนถึงวันนี้ยังตั้งไม่ได้ ปรากฏว่าไปทาบทามใครก็ไม่เอาใครก็ไม่เอา วันนี้เท่าที่เป็นข่าว ชักเข้าชักออกนี่3 คนแล้วครับ นายอาคมเติมพิทยา ไพศิษฐ์ ว่าที่รัฐมนตรีคลังคนใหม่ ปรากฏว่านายอาคมก็ปฏิเสธแล้วครับ นี่เป็นข่าวว่านายอาคมจะมานี่เป็นข่าวเมื่อวันที่27 กันยา ก็จะไปเอาคนเก่านายอาคมคนนี้เคยเป็น รัฐมนตรีรู้สึกจะอยู่กระทรวงการจะอยู่กระทรวงคมนาคม ตอนที่รัฐประหารใหม่ๆ ก็อยู่ในแวดวงนี่แหละครับ แวดวงที่อย่างที่ผมว่าเนี่ยแวดวงเครือข่ายของเขาเนี่ยแหละ เครือข่ายพิเศษนะฮะ ก็ไปควานเอาเหมือนไปควานหาน็อตในกระป๋องจะหาไขควงจะหาน็อตมาใส่ เครื่องจักรเครื่องยนต์ ก็ไปเอาของเก่ามาอย่างนี้นะนายอาคมก็ปฏิเสธไปแล้ว ต่อมาจะไปเอาในไกรฤทธิ์อีกแล้วครับโผล่ไปแคนดิเดตอีกแล้ว ก็ยังไม่รู้จะเป็นใครอีก เห็นไหมครับ ไม่รู้ใครมาจากไหน อีกคนหนึ่งจะไปเอานายประสงค์ครับ นายประสงค์ ซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงการคลัง ก็มีข่าวมา หลายวัน หลายสัปดาห์แล้วครับจนกระทั่งนายประสงค์ไปลาออก จากกรรมการ บอร์ดรัฐวิสาหกิจ ลาออกเสร็จก็เตรียมตัวจะมาก็ไม่ได้มาก็จะมีคนใหม่ ชื่ออื่นมาอีกอย่างนี้เป็นต้น เห็นชัดเจน จะเมื่อก่อนนี้มีแต่ใครก็จะมาแย่งเป็นรัฐมนตรีกัน วันนี้ไปกราบไปเชิญก็ไม่มาก่อนน่าจะเป็นนายปรีดีดาวฉายก็ไปเชิญในประสานเชิญในคนนั้นคนนี้นายวีระไทยสันติประภพผู้ว่าการแบงก์ชาติไม่มีใครมาทั้งนั้น หนึ่งสถานการณ์หนักหนาสาหัสมากสถานการณ์เศรษฐกิจ วิกฤตเศรษฐกิจ สอง สถานการณ์ศรัทธาความเชื่อในประยุทธ์หมดสิ้นแล้ว ใครก็รู้ว่ามาก็อยู่ในภาวะการวิกฤต จะต้องมาเผชิญกรรมอย่างเดียวและจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะต้องมาแจ้งทรัพย์สินอะไรต่อมีอะไรทุกคนก็นั่งคิดนอนคิดกัน นายประสงค์อดีตปลัดกระทรวงการคลังพร้อมจะมาไปลาออกแล้วก็ยังให้ไม่ให้มาครับ แสดงว่าอะไรล่ะครับ วิกฤตทั้งหมดนี้ ท่านเห็นได้โดยตัวของท่านเองนี่คือการวิเคราะห์ข่าว อย่างเป็นจริงนะครับบาง ธงบางอันก็ฟันได้บางอันก็ฟันไม่ได้ ทั้งหมดนี้คือรายการรู้เขารู้เรา วันนี้ก็ได้คุยกับท่านทำหน้าที่ เต็มที่แล้วนะครับ ทั้งเรื่องที่ท่านสงสัยแล้วก็ ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า เรื่องของ ระบบ ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ด้วยนี้ โอกาสที่จะอยู่ด้วยกันนี่ยากมากครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่มีการปฏิรูปมันก็จะไร้ประสิทธิภาพในการบริหารแล้วก็วุ่นวายปั่นป่วนอยู่นี้ตลอดเวลาแล้วปฏิรูปก็ไม่ได้ทหารก็จะยึดอำนาจกันอีก วันนี้ สถานการณ์ ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะมีการจะไม่มีการรัฐประหารอีกแล้วไม่มีนะครับยังไม่มีใครรับรองได้ทั้งนั้น แต่เฉพาะสถานการณ์เฉพาะหน้า2 เดือน 3 เดือนนี้ ปั่นป่วนไม่หยุด นี่คือผลของระบบการเมืองที่ไร้ประสิทธิภาพที่ไทยดำรงอยู่ ถ้าไม่มีการปฏิรูปหรือไม่มีการจัดการ เปลี่ยนระบบที่ล้าหลังเช่นนี้ เราก็จะ คนไทยทั้งหมดก็ต้องทนทุกขเวทนากับระบบอย่างนี้แหละครับเห็นชัดเจนนะครับว่าระบบการเมืองเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดทำให้วิถีชีวิตคนเป็นอย่างไรคุณภาพชีวิตประชาชนจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ระบบการเมืองนี่แหละครับ ดังนั้นความปั่นป่วนทั้งหมดที่ท่านเห็นเป็นผลมาจากระบบผมเลยหยิบ ระบบการเมืองของ มาเลเซียที่ใกล้เคียงกับเรามาเปรียบเทียบให้ท่านดูกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสดแล้วก็ อย่าลืมนะครับดูคลิปของสส.สุนัยดูให้มั่นใจดูใน YouTube Sunai TV และ Sunai Fanclub นะครับนี่คือของจริง2ช่อง แล้วก็ช่วยกด ไลค์ทุกครั้งนะครับเพื่อให้คลิปของเรานี้กระจายตัวเพื่อให้2ช่องโทรทัศน์ ฝ่ายประชาธิปไตยนี้ มีประสิทธิภาพเหมือนสถานีโทรทัศน์ฟรีทีวีในประเทศไทย ยิ่งท่านกด ไลค์มากขึ้น นะครับก็จะยิ่งทำให้ คลิปของเรานี่กระจายสู่ประชาชนได้มากขึ้น ในคอมพิวเตอร์หรือในมือถือของท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ครับวันพฤหัสครับสวัสดีครับ